โอเค
มันคือเปิดยาก ก็เปิดทางนั้นก็ต้องเอาไปทางนั้นไม่ได้ต้องไปทางนั้น โอ้ย เปิดประตูละ เรียกยังดิ
ข่อยท้าปิดปะดิ
เอาให้แม่ปิดเอง ไปยืนอยู่ตรงนั้นไปถ่ายอยู่ นี่เด้อดิ้งเด้อ เปิดแล้วก็ต้องปิดให้เขาเลยพี่น้อง พวกเขาของเขาเนี่ยตายแล้ว
หนาวสอบก็จะ แต่ก็ฮ้อนฮ้อน เด็กน่าเนาะ
เหาะนะเหาะนะภาษาเด็ก
เดี๋ยว ตรงเนี้ย
ไป
ไม่หนาว เหาะ ปึ๊ย
เขาเริ่มเคี้ยวแล้วเฮ้ย
อะไรฮ่าฮ่าฮ่า เจียงเจียงอ่ะ
เขาเริ่มออกแล้วเฮ้ย โอ้เป็นแบบเบิ่งคือจังถี่ขนาดเฮ้ย ขนาดว่าหน้าบ้านนั่น ป้าถี่ค่ะพี่น้องพระบาท
ลงไซส์ไหลของเราเนาะเนาะ กว่าขนาดนี้ โอ้
ได้แล้ว
จะ
โอ้ใส่คุยเดี๋ยวบ่ดิ
โอ้ อยากพูด
พี่น้อง โอ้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 
แล้วบอก แล้วบอกว่าเอง จะบอกว่า
สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดี FC ทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่หน้าจ้า
สบายดี มาเกิดที่หน้าจ้า
เอ้ อยู่สะพานไม้ไผ่เฮาพี่น้องอีพอละเฮ็ดครัวเรียบร้อยพี่น้องหลังจากที่บ่ได้มา หลายมื้อคัก
อยากเที่ยวแล้วเจ้าก็เที่ยว
เที่ยวรถจักรได้แล้วพี่น้องเนาะ
ใช่ตักได้แล
เพราะว่า สะดวกสบายเลยเนาะว่าแม่น้ำขิงจอดรถไปหันมาทันหานขี่พี่น้องไปมาดามา
้ว
โอ้น่ะเรียบร้อยเลยพี่น้อง เออสบายเนาะนี่เนาะ ยายอยู่หน้านี่บ่แล้ว
อาจจะอยู่นะ
โอ้ พี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาเลยเด้เขียวงามหมดละพูนพ่อใหญ่อยู่พุ่น <laughs> พ่อใหญ่อยู่พุ่น ว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีเวียกอิหยังแม่น้ำขิงก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันฮอดยามสามเขาเนาะมีแต่เอาน้ำเข้านาซื่อๆให้อีพ่อเลาเผาเนาะพี่น้องยาม สามเขาแม่น้ำขิงจังสิมา เอามาก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีเวียก
ไปดิ้งแล้วพี่
ยาวพี่มาหาพ่อใหญ่อยู่พี่ เออโอ้ย โอ้ยน้ำอีแม่มากกะขูดตัว ฮัลโหล โอ้ ทางเป็นทางเลย น้อยก็หอดย่างมานี่ย่างไว้ได้ล่ะ น้อยก็หอดย่าม กินหน่อไม้หน้าแซงนั่นยับมาไกลๆพี่ โอ้หนักคุย มาย่างมาไว้ได้
ไปเด้อกะอันนี้แหละคอยกะเลยลกอันนี้เด้อกะเอาไปปักใส่ใหม่
โอ้ยเหยียบน้ำเหยียบมาเอา
เออพี่ยับมาพี่ได้เลย ไปขุดไปขุดย่าง โอ้สิออกมาหน้าซะกระเต่งหน้าปากแดงใจวาย โอ้บ่ได้ซื้อแนวมาให้กินเพื่อนะ ไปยังบ่มีน้ำกินบ่ อ้าวแน่บ่บอกเลย รถไฟอะพอสีแดงพอ รถไฟสีแดง
รถเด็กน้อยเขา
ไปสิหูว่าบ่มีน้ำกิน ว่าก็บ่ได้แว่ซื้อ แนวมากินเด้อ
โอ้ ยาดีไอ้หมอลิงเลยนี่
ไป
โอ้ยเหยียบน้ำ
พ่อใหญ่กินแน่
โอ้ของกิน มากนะก็มีขนมกินเฮ้ย <laughs> เฮ็ดอีหยังอะ ทางละขวเฮ็ดละขว
ว่าห้าวว่า
บ่มีน้ำ บ่แจดใจเฮ้ย
ไปเจ้าสิมาครับ
อ้าวก็ อีกานกะลาเอาน้ำมาส่งแน่ จอดอยู่
เอาขามาบ่หันบ่
บ่หานบ่ทันหาน <laughs> ก็เลยจอดอยู่ เคยขี่แล้วก็ขี่เลยแล้วบัดนี้ ป๊าดคือจังหน้าอันนั้นคือจังที่เนาะแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่หน้าเราค่ะ
บ่มีหยัง
เออ ที่บ่คือจังออกเป็นจีมๆกัน โอ
อีหยังว่าตี้แดงหั่น
หน้าแซงเบิดถีบพี่น้องฮะ
เขาใช่
เพิ่งเห็นหน้ามันคือยอดไปนะเนาะ
ไผ
อยากยอดเนาะ
นี่บ่ เพิ่นเจ็บท้องท้องเสียบางอย่างนี่เด้บ่กินข้าวประมาณ3มื้อ4มื้อแล้ว บ่ได้กินข้าวแล้วค่ะปกติโอ้ยเป็นติ๊บสิไปพ้อ ถอกท้องบางอย่างนี่โอ้
ระวังระวังโอ้ย
ย่างแบบเสียนขนาดแท้
อ้าวงามอ่ะ
อ่ะ
ระวังงามมันที่เจ็บจริงค่ะคือ
เออ โอ้แถวนี้เนาะ แถวนี้ก็กองไหลแล้วเขาเนาะเขามันเป็นเนาะ
เปิดกล้องนะคุณเหลือไป
กองพู้นแหล้วเนาะจังไก่ครัว โอ้ทางจูดทางจูดบ่ย่างไปนะลูก
น้ำมันเด้งน้ำกับมืดเลยน้ำแท้เลย
ตีนมันต้องเจ็บตีนน้ำตีนหัน
ก็เปียกเบิดแล้วเนาะ ข้อยก็บ่ได้แวะซื้อโอวัลตินกับเพมให้กินเนาะ จักแลเฮ้ย
มีน้ำนะดิ้งน้ำมืดมีแต่น้ำแต่นั้น
จีนจีนจีน
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่น้ำละหาน้ำให้ไผ่ละหาลูก
แน่แน่แน่
นอนเจอแล้วฮะ
เอาน้องมาลูก ให้ย่างไปเบิ่งเขาก็พี่น้อง เป็นจะได้พอ หว่านพุยโอเคอยู่บ่ แถวแจมันคือว่างหลายแถวๆนี่พอมันบ่ออกบ่หรือหยัง เออเอาหอยมัดอันนั้น ใส่ค่ะเป็นจะได้พอได้เดืองอยู่ว่าหอยสูตรใหม่ พี่น้อง เดี๋ยวมันกินอย่างรีวิวเขาให้ ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ กำลังแตกกอพี่น้อง ได้2ยอด3ยอดนี่แหละ หน้าบานเด้อพี่น้อง บานเบิดทงเนาะ ใส่ปุ๋ยเบิดแล้วเนาะ ใส่ปุ๋ยเบิดคูไร่แล้วเด้อนี่ น้ำก็จะเขียว แบบจั่งซี้เลยเขียวน้ำปุ๋ย พี่น้อง จะได้งามอยู่บ่เนาะ บ่อนใดเอาผู้อันนั้นหอยนำบ่ทันนี่มันก็จะเป็นเลินเป็นเลินจั่งซี้ นี่ ทุกปีเลยไร่นี่ <laughs> ว่าแบบโนนกลาง เป็นจั่งซี้ น้ำน่าจะทั่วเบิดคูไร่แล้วเนาะ อีพ่อเลาน่าจะใส่เบิดคูไร่แล้วพี่น้อง นี่ เบิดปุ๋ย10สอบเลยเด้นี่พี่น้อง10สอบแล้วเนาะ รอบทำอิฐเนาะ ยังรอบสองอีก10สอบพี่น้อง10สอบนี่ก็บ่ฮู้ว่าจะพอหรือบ่เนาะ สำหรับนาแซงนี่ ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง คันปุ๋ยบ่พอนี่ก็ถือว่า เฮ็ดนาถิ้มซื่อๆบ่ได้ข้าวได้น้ำเนาะ20สอบ คือสิโอเคอยู่ เพราะว่าอีพ่อเลาขอประมาณ20นี่แหละพี่น้อง บางปีกายนี่เบิด10ปลาย18สอบบ่17 18ประมาณนี้แหละพี่น้องได้ข้าวจะ300ปลาย งามอยู่เนาะ งามอยู่พี่น้อง ข้าวหน้าบานโอเคแล้วซ้ำนี่ ยัง เพราะว่าแถวเป็นเดินๆนี่เฮาก็ถากะมันยาวเนาะพี่น้อง ถากะมันยาวเฮาจะมาสามนี่ คือจั่งซี้มันออกบ่ค่อยเบิดบ่ค่อยทุกหน่วยเนาะ หรือว่าก็หว่านบ่ทั่วแหน่หอยกินแหน่เนาะ เฮาก็สามเอาพี่น้องเพื่อให้มันได้ทุก <coughs> แจทุกมุม บ่อนบางก็หลายอยู่ แต่ว่าคือสิบ่หลายส่ำปีกายนี่ ปีกายนี่ ตาหนึ่งจนบ่อยากพอพี่น้อง กะตาหนึ่งจนบ่อยากพอหนึ่งเฮาก็บ่ได้ฆ่าหอยเนาะ ปีนี้เฮาก็ฆ่าหอยแหน่ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง รีวิว ส่ำนี้แหละพอแหละ <laughs> ดนๆเทื่อออกมาเบิ่งโหพี่น้องแม่นคิงก็ได้ออกบ่ได้ออกมาดูหรอก เพราะว่า ก็บ่มีหยังแหละคือออกมาจั่งซี้แหละก็อยู่ซื่อๆ เพราะว่าคันฮอดยามสามเราจั่งออกมาไคแหน่มีเวียกเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเก็บผักหอม อยู่เถียงก่อน ผักหอมอีพ่อเนี่ยไปคือจั่งงามงาม กับบักพริกเพิ่น แม่ไวเลาปลูกแป๊บเดียวหนึ่งนะ ปลูกคราวเดียว คือจั่งว่าแตกยอดงาม บาดน้ำคลองขุ่นเป็นขุ่นพี่น้อง อู้กะ นี่พี่น้อง จะหน่อยกับพ่อสามเด้นี่ คืบหนึ่งเนาะ จะหน่อยกับพ่อสามพี่น้อง อีกทิศหนึ่งก็คือสีสามได้แล้วมั้งซ้ำดกมันบ่ขาดเนาะพี่น้อง ก็สามได้ได้นี่ กะเนาะให้จะกะเป็นตะกะจะทีเนี่ย อู้ผักหอมบัว ไม่ไหวตาสะออน งามอีดีเอารอ เป็นเหงาเป็นเหงาเนอะ โอ้น้ำมันนี่ตั้งคุณอีดี น้ำห้วยตั้งคุณแห้ง เขาน่าจะปล่อยน้ำหน้าแซงแล้วเนาะ สองโปมเด้อช่วงนี้ก็จะเด้งน้ำบ่ขาดเนาะ เดี๋ยวประมาณ2 เดือน3 เดือน เปิดน้ำจังสิเลยแหละ ตอนค่ำเลิกๆจังปิดบาทเดียว ค่าไฟนี่ก็ประมาณ300,000 400,000ผู้ใดพี่น้อง แต่เฉพาะค่าน้ำค่าบินหน้าตัวนี้เนาะ ในช่วงที่เฮ็ดนาแซงนี่ เพราะว่าเราใช้ไฟฟ้าเด้ ค่าไฟก็จะสูง เพราะว่าเราเปิดน้ำเด้อเด้ งามเด้ ดกไปกินกับป่นก่อน สะออนผักหอมป่นพี่น้อง ต้นมะพริกแล้วค่ะ มันถูกแดดเนาะ ถูกแดดมันน้ำพอมันก็ปลูกหยังก็คือจั่งว่าเป็นตากินได้กินเนาะ เก็บไปกินก็ยังแลนี่ก็ได้ อย่ามาปลูกอันนั้น ในนานจั่งซี้แหละพี่น้องมันจั่งแซ่บเนาะ คิดอยาก เอาหน่อยหนึ่ง ผักบัวนำ ผักบัวหัวอะไรพี่ เอาแบบว่าเอาหัวหอมแดงค่ะมาปลูกเนาะพี่น้อง นี่ เก็บไปไว้กินกับ ใส่ป่นใส่แจ่ว เก็บเอาลำที่มันหักเนาะพี่น้อง หอม พอ ใส่ป่นขาบหนึ่ง จะหาธงมาใส่ก่อน มีหน่อไม้ดอกบ่จัก
มักอยู่เนาะคนมักดินได้กี่เนาะ
อืม
มักดินอยู่ป่าอยู่
โอ้เพื่อนเจ้าบ่ ไผได้รถไผล่ะคะพ่อ ไผล่ะครับรถไป รถพ่อหนูบ่ โอ้
ป้าตามา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยังย่างได้สิดมผมมีแต่น้ำละหั่นหนู
เยอะเยอะเยอะ
โธ่โยโยโย เบาเรื่องมาหน้านี่โว้ย เตรียมพร้อมขนาดดิ่งๆนี่ อืม เตรียมพร้อมแต่งหน้าแล้วบ่แม่นเฮ็ดหยัง <laughs> บางทีแต่งหน้าเก่าผมงามเป็นงาม <laughs> เออมานะ
เมื่อน่ะเนาะ ว่ามาเนาะ
<laughs>
เมื่อน่ะให้หมอมวนหมอ
ม่วนแต่ว่า เบื้องผู้จะเฮ็ดได้หรอบ่พ่อ
ไป
เบื้องผู้
เฮ็ดไปนำแล้วก็สิเฮ็ดไปแล้วให้ฮอดผู้ใหญ่แล้ว ยามบักดอนเอางัวเอาหม้อมาแล้วก็ง่ายมาคอยมา บ่เฮ็ดไว้ให้ง่ายเฮ็ดไปหมดปีนี้ เนาะบ่หมดดอกเอางัวเอาควายง่าย
โอ้ต้นตัวนี้ปั๊มแล้วเนาะ กกแก่ใหญ่ จะได้สิได้กินน้ำ
นี่แหละอดเมื่อแล้วจะดอยก็เมื่อได้กำเลย
เอ้า บอกเราว่าอดให้เขาไปซื้อให้บ่ได้
นั่นนะ
ฮะ
ซื้ออีสังเอามากินทีแล้วเฮ้ยเอามาแต่เถอะตัวแล้วเฮ้ยสิอีสังมีอีละมาละ
เออเที่ยวไปอย่างน้ำสมน้ำบานนั่นดิ คิดว่ามีน้ำมันนี่กินให้ เฮลโลมาเฮลโลยังอยู่นี่ โอ้เราใส่ท่ออันนี้เนาะพอเนาะ
ฮัลโหล
ยามหน้ามามันจังขึ้นเนาะ
มา
ท่ออันนี้ก็คากดีได้กว่าเนาะ
มาจากเด็ก
ไปง่าย ฮะ
ป้า
ไปใส่
พี่ตอนเด็ก
ที่ซอมบี้ใส่อีดะ
ลีปีน้ำบีมันจะจับ
เพื่ออยากนี่
มา
มีบ่หน่อไม้เห็นบ่หน่อไม้
ลี
น้องมาแต่งหน้างามแท้จะได้น้ำกับขูตานี่
มา
โดยแม่สิเข้าไปดอกโอ้โอ้โอ้มันน้ำสิขูตาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
นี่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 
มา
ฮะ ไปใส่
แล้วน้ำเจียงกับปู
ใช่เอื้อยอยู่ใส่ เออถ่ายเอื้อยอยู่นี่ มาแต่งหน้างามแท้เอ้าเอ้าน้ำกอกระโปรงมานี่เอ้านี่ นี่ <laughs> อันนี้แต่งตัวงามโพดเด้บ่ล่ะ
อันนี้เราไปอ่ะ
ไผแต่งหน้าให้เจ้านี่
ตาย
จ้า <laughs> แต่งหน้าเองพร้อมนี่ <laughs> สิมาหน้ายามใดเดินหาแต่เครื่องสำอาง เออ เพราะว่าบ่ได้ไปทางใดเด้ <laughs> มีโอกาสได้มาแต่หน้า <laughs> นั่นล่ะเนาะอย่างน้อยก็งามมาหน้าก็ยังดีเนาะ บ่ได้ไปเด่นไปเที่ยวคือหมู่กันเลย <laughs> เออเออแน่ น้ำแทงกดนะบัดนี้ลูกคนถูกคนเก่ง จะน้อยมื้อไปหาซื้อเครื่องนี่มาเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมขายขนมแซนด์วิช โอ้บ่แล้วเอามาให้อีพ่อสิมื้ออื่นจังสิจงไว้จ้ะหรือพอเลย
ขายเดี๋ยววัน
ฮะ
ขายเด้อ
โอ้ยขาย2ทิศเออ2อันนั้น ตลาดเลย เป็ดวันอาทิตย์เออบางวันพฤหัสก็ขายเบิด บางมื้อเช้านี่วัดสิบด ว่าสิเอามาให้ซีมอยู่ดอกลูกค้าหักซื้อก่อนเบิดก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ยซื้อขายนะเฮ้ย
<laughs>
แม่อยู่เพิ่น
บ่แม่นขายดีดอกเฮ็ดบ่หลาย <laughs> เฮ็ดเช้าก่อนมื้อเช้านี่ก็เลย
ก่อนเธอเลย
ก่อน10,000
โอ้ได้ปานนั้นเห็นบ่
เออ
10,000ของเราเขากินกันนะ
เออแซนด์วิชเด้ยบ่แม่นขนมทอดก่อนละพันก็ได้
โอ้
บ่ได้เฮ็ดตัวนั้นเฮ็ด
แซนด์วิชจานวัด
เออเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอามาให้ซีม สิเฮ็ดได้หลายมื้อแลง ว่ามื้ออื่นตลาดวันพฤหัส
มันใหญ่นะ
เมื่อก่อนพี่น้องอีดาวห้องบอกพ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่เมื่อก่อนเด้อแม่ผู้พ่อใหญ่อยู่ บอกพ่อใหญ่เนี่ย
ไปเลย
เอาง่ายๆ
แม่ตามได้
บอกบ๊ายบายนะ ไป
เอ๊ะไปใหญ่อยู่
ผู้พ่อใหญ่อยู่ผู้
ไปยา ตามยาตามด้า
บ๊ายบายน้ำติด ผู้บ๊ายบายอยู่ ห้องผ่านนี่เด้อ ห้องผ่านป่าเด้อ บ๊ายบาย ถอยเมื่อตอนเด้อว่าแม่
ว่า
ไป
ได้ไหม
เนี่ยพ่อใหญ่ถามเมื่อละบ่ อันนี้ บอกพ่อใหญ่เนี่ยติ พ่อใหญ่เอิ่นถามหันเดเมื่อบ่ดิ้งดิ้ง
อะไร
<laughs>
ไม่
เมื่ออะไรซะละเอื่อยเด้อล่ะ
เอ๊
เอื่อยเอ้ย
ไอ้
เอื่อยคิง
อันนี้อยากจิ้มจากตัว
จะน้อยอีพ่อกับมืออะคือกันพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำเนี่ยเนาะ4 โมงล่ะ
เอ้ยน่าจัง
โอ้คักเว้ยบอนนั่งท่าเว้ย วางมือดกเด้อ ป้าพี่น้องได้แม่นทำคิงสิเมื่อก่อนเพราะว่า สิเผาสิเด้อไปซื้อของเด้อ ซื้อของมาไว้เฮ็ดขนมพี่น้อง โอ้แต่อย่าเสียว อุ้ยขาแม่น้ำคิงกระสาบลำ แหงเขียวแหงดำแหงแดเท่าไดพะเนี่ย <laughs> บ่มักใส่ขายาวแขนยาวเนาะพี่น้อง
แต่นั่งนั่งไงเบิ่งนะ
เออแม่เห็นน่ะล่ะ เออโอ้โอ้มันสิง่ายดังค่ะมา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 
นี่มันไป
ไปดูไป
เป็น
หาซื้อของก่อน ตัดภาพมาเฮือนเนาะพี่น้องมาแต่หน้าหันแหละแล้วก็ไปแวะซื้อของเนาะ ซื้อขนมปังเพิ่ม2 อัน 2 ถุงเนาะ แล้วก็ซื้อเพิ่มอันนี้นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้มาใส่เลยพี่น้อง เพราะว่า แม่น้ำคิงลงคลิปไปค่ะเนาะก็สิมี FC เพิ่นคอมเมนต์มา ให้คำแนะนำได้หลายอย่างเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดขนมหันๆนี่ๆเพื่อความแซ่บเพื่อความสะดวกสบายเนาะ แม่น้ำคิงก็ เริ่มปรับปรุงแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดทำอีทเฮาก็บ่ทันรู้จักหยังเนาะก็ขอบใจขอบคุณ FC ผู้เพิ่นแนะนำเนาะแนะนำได้พี่น้อง เดี๋ยวอันใดอันนี้แม่น้ำคิงก็ลองมาปรับมาอันนี้เบิ่งมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดไปขายพี่น้องไปเฮ็ดไปขายอยู่ตลาดบ้านโคกเนาะ หลังจากที่ลงเฮ็ด คลิปทำอิฐ ก็เฮ็ดอยู่ตลาดคำแปงเนาะพี่น้องแล้วก็วันเสาร์ก็เฮ็ดอยู่บ้านโคก ก็ได้ปรับปรุงตาม FC บอกเนาะ มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดเพิ่มขึ้นพี่น้องเฮ็ดซาวเกาะเนาะก็ขายเบิดพี่น้อง ขายเบิดมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ก็จะเฮ็ดอีกพี่น้อง ก็สิประมาณ20หรือ20ปลายขึ้นนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าวันอาทิตย์คนหลายแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิขาย ได้คือเก่าบ่เนาะพี่น้อง แต่ก็มีอันนี้ก็ใส่ เพิ่มสิได้หลายแหน่ค่ะบัดเนาะเพื่อความแซ่บความนัวหั้นแหละเพื่อบ่ให้มันจืดมันชืดเกินไปเนาะ นี่อันนี้แม่น้ำขิงหั่นไว้เรียบร้อย อันนี้ปูอาดพี่น้อง นี่แหละคือเครื่องเฮ็ดขนมแม่น้ำขิงพี่น้อง อันนี้ผักสลัดล้างไว้เรียบร้อย นี่ แล้วก็ไข่พี่น้องแม่น้ำขิงกำลังสินึ่งเนาะ นึ่งใส่ซึ้งนึ่งใส่ถ้วยจั่งซี้เลย 2 4 6 2 4 6 7 นึ่งได้เที่ยวละ7หน่วยเนาะพี่น้องนึ่งใส่ถ้วยแบบนี้เลย พอมันสุกแล้วเราก็แกะออกมาเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้า ติดตาม คลิปมื้ออื่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวแม่น้ำขิงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิ ขาย ดีขายได้คือเก่าบ่เนาะสำหรับขนมเราพี่น้อง ก็ ลองเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดรอบก่อนก็โอเคพอขายได้เนาะ เบิดอยู่พี่น้องแล้วมารอบนี้ก็สิเฮ็ดเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องแม่น้ำขิงก็สิได้ปิดคลิปลา FC ไว้เพียงส่ำนี้เด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอบใจขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้มาเบิ่งเนาะที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องแล้วก็ขอบใจสำหรับคำแนะนำการเฮ็ดขนมแม่น้ำขิงเด้อขอบใจ FC ทุกคนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย